สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพิจิก มาดูกันซิว่าในเดือนธันวาคม ส่งท้ายปีเก่า สองพันห้าร้อยสิบหก นี้นะครับ ดวงดาวที่โคจรไปยังภพต่างๆ นั้นจะทำ อิทธิพลดีร้ายอย่างไรบ้างต่อลัคนาเกิดท่านนะครับ ส่วนในภพต่างๆที่มีดาวลอยสถิตอยู่ในลัคนากำเนิดท่าน ท่านก็เทียบเคียงกันเอานะครับสำหรับท่านที่ฟังโหราศาสตร์บ่อยๆนี่นะครับ การพยากรณ์บ่อยๆ ก็จะมีความรู้พอสมควรนะครับ สำหรับท่านที่ฟังใหม่ๆก็ค่อยๆติดตามไปเรื่อยๆ เพราะเดี๋ยวนี้คลิปนัก พยากรณ์เยอะมากเลยนะครับ ก็ทำให้เป็นการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ในเดือนธันวาคมนี้ดาดาวบาปเคราะห์นะครับ กลุ่มลัคนาท่าน ทำมุมสำคัญด้วยนะครับ ท่านจะได้รับอิทธิพล ทั้งดีและร้ายจากดาวบาปเคราะห์นะครับ ในเดือนนี้ มาว่ากันก่อน ในเดือนนี้ท่านอาจจะมีงานหนักนะ ส่งท้ายปีเก่าเนี่ยไม่รู้งานอะไรนักหนางานเร่งงานด่วนพอสมควร ทั้งๆที่ดาวประจำตัวท่านเนี่ยมาสถิตครองอยู่ เหมือนกับ มันก็จะมีความหนักแน่นอยู่แต่ว่า ดาวที่มันเข้ามาทำมุมเนี่ยมันเกิดจากคู่ค้าคู่สัญญาคู่เจรจาหรือคนที่ท่านดีลอยู่เนี่ย เขาไม่นิ่งเลยนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขอะไรอยู่ตลอดเวลาหรือแม้กระทั่ง ผู้บริหารก็ บางคนเป็นลูกจ้างนี่นะครับ อาจจะมีเจ้านายเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงท่าทีอยู่ตลอดเวลาในการตัดสินใจทำให้ท่านเนี่ย ต้องเหน็ดเหนื่อยไปกับมันนะครับ ในเดือนนี้ โดยเฉพาะครึ่งเดือนแรกนี่เป็นอะไรที่เข้มข้นพอสมควร นอกจากงานแล้วยังไม่พอบางคนเนี่ยอาจจะมีสาเหตุมาจาก ญาติพี่น้อง เผ่าพันธุ์วงวานทั้งหลายแหล่นะครับ อาจจะมา รบกวน ในสภาวะการทำงานของท่านในสภาวะการใช้ชีวิตเนี่ยขอร้องช่วยเหลือจิปาถะเลยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นช่วงครึ่งเดือนแรกที่ค่อนข้างจะ หนักนะครับ แต่ท่านสู้ได้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าดาวประจำตัวท่านเนี่ย มีความเข้มแข็ง ทีเดียว ทีนี้มาดูอีกเรื่องหนึ่งที่เมื่อกี้ว่าดาวบาปเคราะห์เนี่ยมันให้ คุณ นะครับ ท่านจะเจองานใหม่ที่ท้าทาย หรือบางคนก็อาจจะไปทำจ็อบเสริมที่มันท้าทายเนี่ย มันเหนื่อย มันมีความเสี่ยง แต่ว่ามันก็ได้ผลคุ้มค่านะครับ หรือบางคนเนี่ยอาจจะได้รับมอบหมายงาน ใหม่ๆ หรืองานที่มันมีความเสี่ยง กับข้อกฎหมายการเจรจาหรือความเสี่ยงกับชีวิตท่านบางคนเนี่ยก็อาจจะต้องไป ทำงานในที่ที่มันจะต้องแบบ ปีนป่ายบ้างอะไรบ้างนะครับ บางคนก็ทำงานที่มันเกี่ยวกับเรื่องข้อกฎหมายสำคัญเนี่ย มันท้าทายดี แต่ว่า ดาวที่มันทำมุมแห่งความสำเร็จนั้นมันจะเกิดขึ้นสำหรับท่านนะครับหรือบางคนอาจจะลงทุนกิจการ ขยายกิจการที่คนละแนวกับไอ้ที่ทำอยู่เลยนะครับโดยที่ไม่รู้ว่า เอ๊ะมันจะสำเร็จหรือล้มเหลวนะครับ แต่พลัง ดวงดาวประจำตัวท่านเนี่ยมันเข้มแข็งนะครับแต่ในเดือนนี้ต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์หรือไม่ก็ความแบบว่า เออ เขาเรียกว่าคุมตัวเองไม่ได้นะเราระมัดระวังนิดนึงจากเรื่องพวกนี้แหละคู่สัญญาหรืออาจจะเกิดความขัดแย้งกับคนในที่ทำงาน นิดนึงเพราะท่านอาจจะไฟพอสมควรทีเดียวนะครับ มาดูทางด้านการเงินการเงินเป็นไงบ้างดาวการเงินเนี่ย ดาวพระพฤหัสของท่านเนี่ย ไปอยู่ในภพอริแต่ได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับ ก็เรียกว่าวุ่นวุ่นวายวายพอสมควร อาจจะมีนั่นแหละครับ วงศาคณาญาติ เข้ามาสัมพันธ์อาจจะมาช่วยใช้เงินส่วนเกินที่ท่านมีเหลือเฟือหรือบางคนก็ อาจจะเดือดร้อนมาพึ่งพาทำให้ท่านต้องดิ้นรน เงินทองเดือนนี้ได้มาเหมือนมันไม่ค่อยเหลือเก็บหรือบางคนเนี่ยถ้า สภาพ เขาเรียกว่าดาวการเงินประจำ ลัคนาประจำดวงกำเนิดและไม่ดีอยู่แล้วเนี่ยอาจจะต้องถึงขั้นต้องไปหยิบยืมกู้หนี้พอสมควรนะครับ แต่ลึกๆแล้วเนี่ยนะครับ ดาวพระพฤหัสไปอยู่ใน ภพนี้แต่ได้ตำแหน่งราชาโชคแต่กลับทำมุมสำคัญ มาในภพการเงินของท่านนะครับเรียกว่าเกณฑ์พิเศษรอช่วงปลายเดือนนะครับ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยโคจรเข้ามาทำมุมสัมพันธ์กัน ก็จะเบาไปเยอะเลยแล้วก็ปัญหาเรื่องการเงินที่มันมีอยู่ก็จะคลี่คลายได้หรือบางคนเนี่ย ดูท่าทางมันจะล้อแร่ล้อแร่แต่มันก็จะเริ่มนิ่งขึ้นนะครับแต่เงินที่ว่านั้นเนี่ยมันมาจากการงานนะครับจากการแก้ปัญหางานหนักๆเลยท่านอาจจะได้พิเศษ จากเรื่องนี้นะครับไม่ไม่ได้มาจากประเภทโชคช่วยถูกหวยรวยโปอะไรลักษณะเช่นนั้นนะครับ มาดูทางด้านความรักนะครับ ในเดือนนี้ มันมีดาวพระเกตเข้ามาสัมพันธ์ด้วยไอ้มนุษย์ยูดวงเดียวก็จะแย่อยู่แล้วแล้วก็ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยเข้าไปส่งแสงถึงมนุษย์ยูแล้วมันนั้นพักด้วยมันเพ็ญแล้วมันก็พัก ต้องระมัดระวังนะครับความ ไม่แน่นอนของ ข้อตกลงในชีวิตคู่ สภาวะอารมณ์ต่างๆนะครับแล้วมาสัมพันธ์ไปทางด้านการเงินด้วยต้องระมัดระวังเรื่อง ความขัดแย้งความสัมพันธ์ในชีวิตคู่ มาจากเรื่องการเงิน อันนี้สำคัญนะครับก็ดูดูแล้วกันหรือบางคน อาจจะ มีปัญหาถึงขั้นถึงขั้นแบบว่า ถึงเนื้อถึงตัวนะต้องระมัดระวังใช้กำลังกำลังกันอันนี้ต้องระมัดระวัง หรือบางคนก็จะปัญหาจาก คน รักเก่า กลับมาทำให้มีความหวั่นไหวกับชีวิตคู่ปัจจุบันนะครับก็ ชีวิตรักของชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนนี้ขอให้ระมัดระวังหน่อยโดยเฉพาะครึ่งเดือนแรกนะครับครึ่งเดือนแรกเนี่ยที่ดาวมฤตยูเนี่ยมันทำผลเต็มที่แล้วเรื่องพวกนี้เวลาเกิดเนี่ยมันเกิดแบบรวดเร็วไม่ค่อยจะรู้เนื้อรู้ตัวหรือ บุคคลที่สามบุคคลที่สามนี้อาจจะเป็น มือที่สามก็ได้หรือเพื่อนที่หวังดีประสงค์ร้ายหรือไม่ก็ญาติพี่น้องนะครับที่เข้ามา จุกจิกจัดการจนกระทั่งบางทีเนี่ยไอเรากับคู่ไปไม่ไหวเลยก็มีเหมือนกันนะครับ สภาพดวงดาวมันบ่งบอกเช่นนั้น เอาละครับชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนนี้ถึงแม้ว่าจะงานการยุ่งอะไรก็ตามทีแต่ดาวประจำตัวท่านเข้มแข็งนะครับ ก็คิดว่าน่าจะ ผ่านพ้นไปได้โดยพลังพละกำลังกายและความหนักแน่นทางจิตใจของท่านเองนะครับขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นนะครับประสบความสำเร็จแล้วก็โชคดี ส่งท้ายปีเก่านะครับเพื่อจะไป พบกับสิ่งดีๆในปีหน้าแล้วก็มาพบกันในเดือนหน้านะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมกันอย่างต่อเนื่องสวัสดีครับ